สวัสดีแฟนช่อง Shortcut Red Devil ข่าวสั้นปีศาจแดงกับช้างน้อยครับผม เปิดการบ้านหน้าข้อเอริคเทนฮากจำเป็นต้องนำมาแก้ไขให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังกลับมาจากช่วงพักเบรกโปรแกรมทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งกลับมาเก็บชัยได้อีกครั้งหลังพลิกกลับมาชนะเบรนท์ฟอร์ดแบบหืดจับ สองต่อหนึ่ง จากการเหมาสองประตูของสกอตต์แม็กโทมิเนอย่างไรก็ตามหากดูฟอร์มโดยรวมของปีศาจแดงแล้วยังดูน่าเป็นห่วงพอสมควรในหลายๆเรื่องในช่วงเบรกทีมชาติเทนฮากมีเวลาที่จะได้คิดเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างก่อนที่คิวกลับมาบุกเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้และเขาจำเป็นต้องปรับเปลี่ยน ห้า สิ่งนี้เพื่อให้ทีมกลับมาอยู่ในฟอร์มที่คงเส้นคงวาเปลี่ยนบทบาทของสกอตต์แม็กโทมิเนสิ่งแรกที่เทนฮากจำเป็นต้องทำเลยคือการให้โอกาสกับสกอตต์แม็กโทมิเนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงบ้างหลังมิดฟิลด์จอมบู๊กำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจถึงเวลาดรอปโอนาน่าอาจเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักที่จะเห็นเทนฮากตัดสินใจยอมกลืนน้ำลายตัวเองด้วยการดรอปองเดโอนาน่าไว้ที่ม้านั่งสำรองแล้วให้โอกาสกับอัลไทบายินเดียนายด่านมือสองชาวตุรกีลงโชว์ฝีมือจากแรชฟอร์ดนั่งสำรองพูดถึงเกมรับแล้วหากขยับขึ้นมาดูเกมรุกคนที่ประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นมากที่สุดคือมาคัสแรชฟอร์ดที่ฟอร์มดรอปลงไปอย่างน่าใจหายกาเซมิโร่ต้องนั่งบ้างอีกหนึ่งนักเตะตัวหลักที่ฟอร์มดรอปลงไปในซีซั่นนี้คือกาเซมิโร่ที่ผลงานสวนทางในซีซั่นก่อนอย่างสิ้นเชิงคู่เซนเตอร์ใครดีหลังจากมาร์ติเนสมีอาการบาดเจ็บพักยาวตลอดปี ยี่สิบสาม ทำให้คู่เซนเตอร์แมนยูเกิดความไม่ลงตัวอีกครั้งหากราฟาเอลวารานหายเจ็บกลับมาต้องรอดูว่าเทนฮากจะเลือกใช้ใครลงจับคู่ซึ่งช่วงที่ผ่านมาจอห์นนี่อีแวนก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีความนิ่งและสามารถยืนระยะได้ดีหรือจะใช้แฮร์รี่แม็กควายที่เพิ่งทำแอสซิสต์ได้ลงตัวจริงต่อไปช็อตคัทเรดเดวิล